โอ้เสือผ่าพี่น้องเลยมีแต่ตัวตง,งามๆสบายดีพี่น้องหมดสุขสุดคนมาเองมาพบกันตัดต่อโมเดลชาแนลมนันนี้มาอย่างห่างวิกซี่พี่น้องมาได้งานตัวไปเลยเป็นเสือผ่าแล้วก็มาแบะบ,บนพี่น้องหอยเปิ้ลกำลังเลือกเสือผ่าโดยเฉยบนเลยพี่น้อง,องอกำลังเลือกเสือผ่าเดือกซื้อกางเกงตัวหนึง่งซื้อกางเกงตัวหนึง่งกางเกงผู้หญิงมีแต่ง,งามๆพี่น้อง ข้ากําลังใส่ถุงให้ยังไม่ถึงไหนเหรอเนี่ยจ่ายตามตัวเท่าไหร่เนี่ยก้าฮะสามเก้าเก้าตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องนักเก็ตวิญญาณกับมีแตลง,ง,งามอยู่แล้วแล้วข้าก็สัญญาออกไปทางนี้แล้วบ้ามาห่างก็ต้องสอบมาห่างตรองยางสอบสักหน่อยพี่น้องนี โซล,ล่าามร่อยกกอ่ะสิ้าบาทเห็นมาหล่อบนกระเป๋าแล้วว่าเนี่ยฮากระเป๋าอย่างไรกระเปาะะ๋าสักใบกระเปาะ๋าดูได้นะคะ น้องลูกค่ะ,ะราคาตามป้ายจ้าไม่ใช่ตัดป้ายนะวนสวยดีขาวขาโอ้เสือผาดพี่น้องเอ้ยม,มีแต่โตัวงามๆขางเกงผู้หญิงอันนี้ซื้อ,อไ,ได้ตัวหนึ่งนี่เห็นแล้วมาเลือกอีกอยากได้อีกเออเนี่ยมีแต่ตัวส,สวยๆเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเอออันนี้ก็สวยเนี่ย สวยตัวเท่าไหร่ตัวละร้อยอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผู้ชายเสื้อกันหนาวตัวละร้อยบาทโมเมนตอยากได้อีกเราบอกมาเลือกอีกเลยสงสัยอยากได้อีกแล้วมั้งกางเกงก็ไม่จะตรงงามอะไรพี่นอ้อง โมได้มีตัวคี่ได้แล้วนะจ้าปลงเลยน,นะออกเมื่อนะบันข้างหน้าก็จะเป็นร้านทองตุ๊กตาพี่นอ้องพ่อนหยอดตุก๊กตาหยอกันตุ๊กตาแล้วก็หยอดเดียนนี่ นี่ทางออ,ออกตรงนี้ก็จะเป็นร้านทองลูกค้าเยอะยืนเต็มหน้าร้านเลยซื้อทองหรือว่าจำนำหรือว่าขายก็ไม่รู้อตอนนีเขาก็เสออกเมื่อแบบพี่นอกเลยนะปโอเคพี่นนองสำหรับคลิปน,กกนี้เทากันติคอโตวัวนาไปก่อนนะ ก,ก็ฝากพี่น้องจักหน่อยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้ำไปเด้เรือยๆ,อยๆก,กันใหม่คลิปหน้นาสบายดี